สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันศุกร์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เก้าโมงยี่สิบห้า นาทีนะครับ แฟนรายการ ก็อยากจะ รีวิวนะฮะ รีวิว มติชนสุดสัปดาห์หน่อยครับเนี่ยหน้าปก save คนดี หน้าปก save คนดีนะครับนี่ฮะมติชนสุดสัปดาห์ save คนดีขอบคุณมติชนด้วยนะครับ ก็เป็นภาพคุณ สมคิดจตุศรีพิทักษ์ นะสมคิดจตุศรีพิทักษ์นะครับ save หน่อย กับท่านปริยธรเทวกุลนะครับ ปฏิบัติการกินกัญชาช่วยมาแต่ไกล ด้อยค่าอุ้มวันเฉลิม save ไม่กลัวกลัวโดนอุ้ม อ่ะไปดูนะครับ อันนี้เป็นฉบับ สิบสองถึงสิบแปด มิถุนายนนะครับ สองห้า หกสาม ปีที่ สี่สิบ ฉบับที่ สองพันเจ็ดสิบแปด ห้าสิบ บาทครับ แฟนรายการอยู่ใกล้ที่ไหนซื้ออ่านได้เลยนะครับ มติชน ผมอ่านแบบรีวิวนะครับ แฟนรายการ เราจะได้เห็นทั้งหมดนะครับ แล้วแฟนรายการก็ไปลงรายละเอียดในเว็บไซต์ หรือ ในส่วนของ ซื้ออ่านเลยนะครับ เกมคนดี เกมคนดี ทันทีสมคิดจตุศรีพิทักษ์เปิดวาทกรรมคนดีขึ้นมา เราย้ายคนดีเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเข้ามาช่วยทำงาน การเมืองแต่คนดีภายใต้การเมืองอยู่ไม่ได้นะครับ เขายกตัวอย่าง กอบศักดิ์ภูตระกูลหนึ่งในสี่กุมารที่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีชุดนี้ แต่นัยยะ ก็คือการป้องกันสามรัฐมนตรีในสังกัด ใครคุมอำนาจพลังประชารัฐเป็นสามปอจริงหรือนี่ครับ นี่ครับ นี่คือเรื่องเด่นในฉบับเลยครับ save คนดีนะฮะ คนที่จะเข้าอก คนที่จะเข้าใจหัวอกนายสมคิดจตุศรีพิทักษ์ดี ที่สุด คงไม่พ้น หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลย้อนเวลาไป สิบแปด สิงหาคม สองห้าห้าแปด ครับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาได้สร้างความประหลาดใจให้กับรัฐมนตรีที่เข้าร่วม คณะรัฐมนตรีด้วยการกล่าวที่ประชุมครม.ว่าขอบคุณครม.ช่วยทำงานเต็มที่แต่มีความจำเป็นต้องปรับครม.รัฐมนตรีแต่ละคนไม่ได้มีปัญหาหรือมีข้อบกพร่องในการทำงานแต่ ที่จำเป็นต้องคือปรับให้เหมาะสม ไม่ได้ปรับตามกระแสเคารพพี่ๆทุกคนเมื่อพูดเสร็จนายกเมื่อพูดเสร็จรัฐมนตรีหลายคนถึงกับนิ่งอึ้ง หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลรองนายกเอ่ยอย่างเป็นสุภาพบุรุษว่า มีความเข้าใจว่านายกทำเพื่อประโยชน์เป็นที่ตั้ง แต่ก็เป็นความเข้าใจราคาแพงอย่างยิ่ง เพราะเมื่อประกาศผลปรับครม.ออกมา ทีมเศรษฐกิจของ เอ่อหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรถูกระบุเป็นคนดีไม่มีปัญหาไม่มีข้อบกพร่องหลุดทั้งยวง ไม่ว่าจะเป็นนายสมหมายภาษี รัฐมนตรี รัฐมนตรีคลังนายจักรพลผาสุกวนิช รัฐมนตรีอุตสาหกรรมนายรงชัยอัครเสนีรัฐมนตรีพลังงานนายปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยารัฐมนตรีเกษตร และสหกรณ์นายพรชัยรุจิประภารัฐมนตรีเทคโนโลยีสารสนเทศ นายอำนวยปฏิเสธรัฐมนตรีช่วย เกษตรนะครับฝ่ายที่เสียบเข้ามา ฝ่ายที่เสียบแทนก็ไม่ใช่ใครอื่นค่ะคือสมคิด จาตุศรีพิทักษ์ประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจและสมาชิกคสช.นั่นเองโดยเข้ามาเป็นรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจ นำทีมทำงานเศรษฐมาครบครันที่นายอภิศักดิ์ตันติวรพงศ์กรรมการ ธนาคารไทยพาณิชย์ เป็นรัฐมนตรีคลัง แทนนายสมหมายภาษี ซึ่งปรับออกนายสุนเมนศรีนักเศรษฐศาสตร์จาก สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศาสตร์ศิลป์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ครับ ขณะที่นายอุตตมสาวนายนอธิการบดีมหาลัยกรุงเทพเป็นรัฐมนตรี เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ไอ ซี ที ครับแทนนายพรชัยรุจิประภาที่ถูกปรับออก นายอัชกาศรีบุญเรืองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมมาเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมแทนนาย จักรมณฑ์ผาสุกที่ถูกปรับออกลงนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นักธุรกิจที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม วงเล็บนางอัชกาศรีบุญเรืองในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ในเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ การเข้ามาของทีมเศรษฐกิจนายสมคิดเกิดท่ามกลางข้อกล่าวหา ทีมเศรษฐกิจเดิมของหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรทั้งใต้ดินบนดิน ว่าการทำงาน ว่าล้มเหลวในการทำงานโดยเฉพาะกับการประเมิน ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ด้านเศรษฐกิจและคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่นายสมคิดนั่งเป็นประธาน นั่นเองทำให้หม่อมราชวงศ์ปรีดี ยาธรและทีมงานแตกหักกับรัฐบาลไม่ยอมร่วมงานต่อ พร้อมวาทะอันลือลั่น แบ่งแยกและปกครองไว้ข้างหลังส่วนรัฐมนตรีบางคนก็สวมวิญญาณฝ่ายค้าน นอกสภามากระทั่งณวันนี้สะท้อนความแค้นฝังลึก ทั้งหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรและนายสมคิดก็มองตาก็ทะลุถึงหัวใจ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ทีมเศรษฐกิจของนายสมคิดที่เคยใหญ่โตร่อยหรอลงตามลำดับแม้ช่วงเปลี่ยนผ่านจากคสช.เป็นรัฐบาลเลือกตั้งทีม ของนายสมคิดที่ถูกเรียกสี่กุมารประกอบด้วยอุตตมสาวนายนนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นายสุนเมนซีนายกอบศักดิ์ภูตระกูล จะเข้าไปสร้างพรรคพลังประชารัฐขึ้นมาใช้ภาพพจน์ความเป็นนักวิชาการนักธุรกิจทำให้พรรคเจือจางสีเขียวลงได้มาก เร่งเข้าไปดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคและทีมนโยบาย เพื่อลบการเชื่อมต่ออำนาจจากคสช.ซึ่งก็ได้ผลระดับหนึ่ง แต่คณะหลังเลือกตั้ง และได้เข้ามาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลบทบาทของนายสมคิดและสี่กุมารมิอาจทะลุ ระบบโควต้าทั้งใน พลังประชารัฐ และพรรคร่วมรัฐบาลไปได้จึงครองตำแหน่งได้สี่เก้าอี้ คือรองนายกรัฐมนตรีและสามรัฐมนตรีนายกอบศักดิ์ต้องไปยืนอยู่ข้างนอก ภาพแห่งการเป็นทีมเศรษฐกิจหายไปนายสมคิดกลายเป็นเพียงรองนายกที่ดูแลรัฐมนตรีในทีมเท่านั้น ขณะที่พลเอกประยุทธ์ประกาศเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเอง ยิ่งทำให้คนนอกมองเห็น ระยะห่างที่เกิดขึ้น ทั้งในรัฐบาลและในพรรคพลังประชารัฐและในที่สุดภาวะ เศรษฐกิจที่โถมเข้ามาต่อเนื่อง เช่นเดียวกับมรสุมภายในพรรคที่มุ่งโจมตีหัวหน้า และเลขาธิการพรรคฐานไม่ดูแลสสอย่างดีผสม เจือกับความต้องการที่มีการปรับคณะรัฐมนตรีที่สุดเป้าหมายทำลายที่มากด้วยเหลี่ยมการเมืองก็พุ่งเข้าสู่นายสมคิดและสามรัฐมนตรี อย่างที่ เห็นเริ่มการบีบให้ออก ให้ทิ้งหัวหน้าเก้าอี้หัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคก่อนจะรุก ไปสู่จุดหมายนั่นคือเก้าอี้รัฐมนตรีจึงนำมาสู่วาทกรรม ชวนคิดจากปากนายสมคิด ถึงกระแสความวุ่นวายในพรรคพลังประชารัฐวงเล็บนะครับวงเล็บเครื่องหมายคำพูดครับช่วงนี้พวกเราทุกคนไม่ว่าใครต้องร่วมใจกันช่วยดูแล ให้การเมืองดี การเมืองสำคัญมากและเป็นหน้าที่ของทุกคนถ้าการเมืองดีเศรษฐกิจดีสังคมดีตาม ถ้าบรรยากาศการเมืองไม่ดีงานการก็ไม่เดินทุกคนเดือดร้อนรวมถึงพวกเราด้วยต้องช่วยกัน เราต้องการให้คนดีเข้ามาช่วยการทำงานการเมือง เราเห็นแต่วันแรกอย่างนายกอบศักดิ์ภูตระกูลรองเลขาธิการ รัฐมนตรีฝ่ายการเมืองคนดีคนเก่งซื่อสัตย์สุจริตเขาก็อยู่การเมืองไม่ได้ ถ้าแล้วทยอยไปเที่ยวคนใครจะทำงานถ้าเขาไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นต่างหากที่เดือดร้อน คนดีมีเยอะในเมืองไทยและอยากให้เขาเข้ามา ถ้าเข้ามาก็เชิญเข้ามาเลย ว่าถ้าคนดีอยู่การเมืองไม่ได้ตีความเป็นอื่นไม่ได้ นอกจากซือแปกวง กำลังโยนคำถามสำคัญไปที่พรรคพลังประชารัฐพลเอกประยุทธ์และสังคมว่าจะไม่ป้องกันคนดีหรือ และคนดีนั้นย่อมมีภาพของ นายสมคิดและศรีกุมารลอยอย่างโดดเด่น ทั้งนี้นายสมคิดแม้จะวางตัวอยู่เหนือการเมืองแต่ก็ผ่านการเมืองมากย่อมรู้ดีว่ากลุ่มของตนเสียเปรียบและได้เปรียบตรงไหน เสียเปรียบก็คือเสียงในพรรคที่บีบคั้นกดดันให้เปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคสำเร็จไปค่อนตัว ขณะนี้เหลือเพียงเก้าอี้ รักษาเก้าอี้รัฐมนตรี ซึ่งจากกระแสสังคมฝ่ายที่หนุนรัฐบาล ดู จะสนับสนุนนายสมคิดกับศรีกุมารมากกว่าฝ่ายที่เข้ามายึดพรรคพยายามชูพลเอกประวิตรขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค ด้วยเห็นว่าพรรคมีจุดอ่อนและภายใต้การนำของนักการเมืองเขี้ยวลาก เขี้ยวลากอันไม่เป็นผลดีกับพรรคและรัฐบาล จากกระแสไม่เอานักเลือกตั้ง นี้เองทำให้นายสมคิด ชูประเด็น ต่อสู้นั่นคือปลุกกระแส save คนดี แฮชแท็ก save คนดีและปกป้องให้คนดีทำงาน โดยหวังว่าสังคมจะสนับสนุนยิ่งกว่านั้น คืออาจโน้มน้าวให้พลเอกประยุทธ์รักษาภาพปกป้องคนดี ซึ่งทำให้ผลการปรับคณะรัฐมนตรีเป็นบวกแก่นายสมคิดและพวกมากกว่า โดยตอนนี้ปรับครม.ยังไม่ได้ดำเนินการโดยพลเอกประยุทธ์แจ้งต่อครม.เพียงว่ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงการเมืองเป็นเรื่องการเมือง ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น ให้ทุกคนทำงานตามหน้าที่ให้เรียบร้อยเรื่องอื่นผมตัดสินใจเอง เมื่อมีการตัดสินใจของผู้นำรัฐบาลยังไม่ถึงที่สุดการตัดสินเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจของผู้นำเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาการปลุกกระแส save no hashtag save คนดีจึงเป็นไพ่สำคัญของฝ่ายสมคิด นายสมคิด เมื่อถูกตั้งคำถามว่าแล้วนายสมคิด เหมือนกัน แล้วนายกคิดเหมือนกันหรือ ไม่วงเล็บในการปกป้องคนดีนายสมคิดได้ตอบแทน ไปอย่างมั่นใจว่าอ้าวนายกเป็นคนดีไม่ใช่หรือท่านก็ต้องคิดเหมือนกัน ฝ่ายตรงข้ามในพรรคมองเกม save คนดีนี้ออกจึงไม่แปลกใจที่มีการด่าหน้ามากดดัน แก้เกมทันทีโดย ชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์สสบัญชีรายชื่อในฐานะรักษากรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐออกมาโต้ว่า นักการเมืองในสภาไม่สบายใจกรณีที่นายสมคิดระบุว่าคนดี อยู่ไม่ได้ไม่มีที่ยืนเพราะสสเนี่ยในสภาก็ทำความดีกันมา อีกทั้งยังได้รับการเลือกตั้งจากประชาชน หากไม่ใช่คนดีคงอยู่ไม่ได้ คุณชัยวุฒิพูดต่อครับทั้งนี้หากนายสมคิดคิดว่า ความดีที่นายสมคิดมีนั้นไม่เหมาะสมทางการเมืองขอไปทำงาน ด้านวิชาการดีกว่า ขณะที่ เรื่องในพรรคพลังประชารัฐสมาชิก พรรคต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลังกรรมการบริหารพรรคลาออกส่วนนายอุตตมะและสนธิรัตน์ต้องลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีหรือไม่ หรือไม่นั้นเจ้าตัวคงคิดเองบอกได้แค่นี้วันนี้พรรค ส่งสัญญาณว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นหน้าที่ของเจ้าตัวว่าจะตัดสินใจว่า เมื่อพรรคส่งสัญญาณเช่นนี้จะตัดสินใจอย่างไร ส่วนคุณสมบัติของหัวหน้าพรรคคนใหม่มองว่าอันดับแรกต้องเป็นคนดี เป็นที่ยอมรับของสมาชิกพรรคและสส ที่สำคัญต้องเป็นคนมีประสบการณ์มีบารมีสามารถทำให้คนในพรรคร่วมแรงร่วมใจ สร้างพรรคให้เข้มแข็งทำงานเพื่อประชาชน อย่าง มั่นคง ต่อไป ทั้งนี้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองรองนายก มีความเหมาะสมกับตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมีคุณสมบัติครบ จะเห็นว่ามีการตามหักล้างกันทุกประเด็นต้องดูว่า แฮชแท็ก save คนดีมีการ ชูพลเอกประวิตรเป็นผู้นำและปรับแถวครม.ใหม่ฝ่ายไหนจะเหนือกว่ากันนะครับ แฮชแท็ก save คนดีนี่เป็นการตั้งของมติชนเองนะครับแต่ยังไม่มีการ ขึ้นใน Twitter นะครับโอ้ก็ต้องขอบคุณมติชนด้วยก็เป็นเรื่องเด่นในฉบับนะ มาดูหน้า สิบเอ็ด แบบรีวิวนะครับแบบรีวิวแฟนรายการหาอ่าน เพิ่มเติมนะครับฝ่ายค้านอ่อนแอเพื่อไทยแตกก๊กก้าวไกลละสามประชาชาติสอพรรคแตกอ่าช่วงนี้ช่วงนี้เป็นกันเยอะนะฮะเขาบอกว่าเป็นไวรัสการเมือง เป็นองค์กรอิสระมาตรฐานเผือกร้อน สะเทือนเก้าอี้สวนะครับปฏิบัติการกินกัญชาโชยมาแต่ไกลด้อยค่าอุ้มวันเฉลิม ลุมจองเค้กงบสี่แสนล้านชำแหละโปรเจกต์พิสดารอตกไอเดียกระฉูด หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านครับ รายพิเศษขยับทัพรับหัวหน้าป้อมสกัดพี่ใหญ่รีเทิร์นรับยกย้ายใหญ่ ทัพบกกับเพื่อม เตรียมทหารยี่สิบสองชิงเสทบแม่ทัพสี่จับตาแม่ทัพเดฟ อุ้มหายวันเฉลิม สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ผู้ลี้ภัยการเมืองคนล่าสุดอาชญากรรม ต่อผู้เห็นต่างไม่ใช่คนแรกและอาจไม่ใช่คนสุดท้ายครับ อันนี้คุยกับยิ่งชีพไอลอ มองนี่ มอง มุมมองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในหกสังคมไม่ปกติที่เขาพยายามกดให้รู้สึกว่าปกติ ผมก็เป็นแฟนคลับแกอยู่นะครับ ตาม Twitter อยู่ ไอลอ save วันเฉลิม อันนี้อาจารย์ศิโรตม์นะครับ save วันเฉลิมควรมี ไม่ควรมีผู้ถูกอันทำอันตราย เพราะความคิดเห็นต่าง สมชัยศรีสุทธิยากรครับ ใครจะตรวจสอบองค์กรอิสระศาลรัฐธรรมนูญ อันนี้คอลัมน์ของคุณ มุกดาสุวรรณชาตินะครับ แปดสิบ ปี แปดสิบแปด ปียังไม่มีประชาธิปไตย แต่มีลอบสังหารอุ้มหาย เศรษฐกิจครับ งบฟื้นฟู สี่แสนล้านยั่วยวน พลังประชารัฐฟัดกันนัว สี่กุมารพ้นครม.สะตามสูตรเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล อันนี้โรบินฮูดครับ โรบินฮูด โรบินฮูด อ่า อันนี้คุณหนุ่มเมืองจันทร์นะครับ โอ้ เขียน เขียนได้สุดยอดมาก โรบินฮูดก็เป็นแพลตฟอร์มใหม่นะครับ แพลตฟอร์มใหม่ของธนาคารไทยพาณิชย์จะมาสู้กับ Grab แต่ไม่หักค่า จี พี อ่า เหมือนกับ ไลน์ แมน อะไรพวกนี้นะครับ สุดยอด สุดยอด อันนี้ผม ตบมือเลยครับสำหรับไทยพาณิชย์นะ มงคลวชิรางกูล สิบ วันอันตราย สิบ วันอเมริกันอันตรายผลพวงจากการประท้วงจอร์จฟลอยด์ไม่อาจสั่นสะเทือนอเมริกาได้ อันนี้ โอท็อป Mid Year นะครับ อันนี้ช็อป หนึ่งถึงหนึ่งมิถุนายนถึง ยี่สิบเก้า มิถุนายน โอท็อปทั่วไทยช้อปปิ้งได้นะครับ ผ่าน Shopee ด้วยครับ แฟนรายการ นี่ฮะ ส่งตรงเลย shopee dot co dot th slash otop ซื้อเพียงหนึ่งชิ้น กระจายสู่ชุมชนนะครับ นี่ฮะ วิรัต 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 แสงทองคำไม่ใช่แค่การบินไทย อันนี้ก็การ์ตูนนะ โกโหน่งครับ ประคับประคองกันไปทีมเศรษฐกิจ อันนี้เป็นภาพพลเอกประวิตร พลเอกประยุทธ์ แล้วก็คนไข้วิกฤตเศรษฐกิจนะฮะ ดูทรงไม่ไหวแล้ว วัค อ่า อันนี้ วัคซีน โควิดสิบ โควิดสิบเก้า ใครถึงก่อนกันฮะ ดร.นิธิ อีสุวงศ์นะครับ ภาษาเขียนที่เปลี่ยนไป ชวนคนไทยเลือกตั้งลำปางเนอร์ เรื่องการศึกษาครับ โควิดพ้นพิษโรงเรียนเอกชนกาขาดสภาพคล่องจ่อปิดกิจการ ตะเกียงชีวิต ปากสินฉบับอ่านใหม่นะครับ ของอาจารย์อนุสรณ์ติปยานนท์นะครับ การ์ตูนนี้น่ารักดีอะ ไผเป็นไผพลังประชารัฐนะครับ ฮึมฮึมฮึมผมว่าอาทิตย์หน้านี้น่าจะมี ทั้งเพื่อไทยเพื่อประชาธิปัตย์อยู่ด้วยนะครับเนี่ย อันนี้คุยกับทูตโลเรนโซ การันตี ไทยอิตาลียืนหยัดเคียงข้างวิกฤตโควิดครับ จากหวัดสเปนถึงโควิด สิบเก้า พลิกตำราแพทย์ตะวันออกสู้เชื้ออุบัติใหม่ครับ คุณจักริดสิริริน มอเตอร์ไซค์กับชีวิตที่มีความเป็นไปได้ Fortuner Hilux Hero รุ่นใหม่สวยใช้ไลนะครับ มดบริรักษ์ผู้ช่วยหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ผู้ช่วยแพทย์นะครับ อันนี้รูปแบบการแพทย์หลังโควิด สิบเก้า รำโทนนารี หรือสิ่งที่อยู่ในปักษาสวรรค์ ท่องเที่ยววิถีใหม่ครับ นิเวศ วิกฤตนิเวศสังคม และการยับยั้งสงครามนะครับ สุคติใต้เงาจันทร์วัฒนธรรมใหม่ของนิยมอินเดีย อันนี้ขออาจารย์สุชาติบำรุงสุขครับ ไทยยุคหลังโควิดการบริหารจัดการใหม่ New Normal คงต้องพอเพียงนะครับ นงนุชสิงหาเดชะครับ รอยเอาในพลังประชารัฐสำคัญตรงตอนจบ เรียนรู้จากประวัติศาสตร์โรคระบาดนะครับ อาจารย์เกษียณเตชะพีระ อันนี้อะไร ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ชัยอนันต์สุนวานิชข้อถกเถียง อ่านยังไงดี อันเตอร์เรกนัมในกรีก โบราณและสมัยใหม่ เมื่อประธานชมรมข้าราชการอัยการบำนาญ ส่งสารถึงอัยการสูงสุด นี่เขาเขียนจากดรคณิตนาครนะ อ๋อ อดีตอัยการสูงสุดนะครับ ผมเคยเรียน วิชากฎหมายอาญากับท่าน ครั้งหนึ่ง ครั้งเดียวนะครับ ตอนท่านไปสอนที่มหาลัยพายัพ สมัยที่ผมยังเรียนอยู่ ปี สองห้าสามหก ครับ หนังสือเรียนสำหรับเด็กเล่มใหม่นะครับ กวีกวาดความเป็นจริง อ่านซะหน่อยนะครับ โลกแปลกเปลี่ยวเสมอสำหรับผู้มีหัวใจแบบบาง เมื่อคุณยื่นมือให้ใครสักคน คุณจะถูกรุมถึงจากหัวใจทมิฬนับไม่ถ้วน ที่นี่ไม่ใช่สถานสำหรับผู้หยิบยื่น ผู้คนบางจำพวกพร้อมจะฉีกกระชาก ความดีงามจะกลายเป็นโมฆะเลือดของคุณจะกลายเป็นภักษาหารลำคอจะถูกฝัง เขี้ยวคมที่สุดคุณจะขาดซีดและล้มลง นี่ครับ เรียนเชิญไปรายการสมัครสมาชิกนะครับ ของมติชนครับ มี มติชน ศิลปวัฒนธรรม แล้วก็เทคโนโลยีชาวบ้านครับ ส่งตรงถึงบ้านเลยนะครับ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฝอยกันบ้าง อันนี้จัตวากินสุนทร อันนี้นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ครับ ร่วมปฏิรูปศิลปะวัฒนธรรม เพลงโปรดต่างวัย คำตอบอยู่ในจุดเริ่มต้น ทางรอดอยู่ในครัวนะครับ น้ำผึ้งที่ไม่ควรให้หยด อันนี้พลเอกบัญชรชวานศิลป์ครับ สองพันห้าร้อย สลิดเผ่า เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด พระกิ่งน้ำท่วมนะครับ พระกิ่งน้ำท่วม มงคลเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์ ราชวรารามนะครับ หัตถีกรรม อันนี้คืออะไร แพทย์หญิง อ่า ภิกษุณีหญิงฉัตรสุมานครับ นี่น่าจะเป็นในหลวงเนาะ นี่น่าจะเป็นสมเด็จญาณนะครับ หัตหิงกรรมเป็นสังฆกรรมคือ การกระทำโดยสังฆะ อธิบายเข้าใจไปง่ายคือการทำซ้ำให้มั่นคงเพื่อจุดประสงค์การเข้าสังฆะในวัดนั้นๆ สุดสำเร็จของชีวิต สงเคราะห์ญาติครับ สงเคราะห์ญาตินี้มงคลสูงสุด คืนปีเสือโตเกียวกูล บ่อร้างพางศพ กาดตก อย่ากาดตก เสื้อหม้อห้อม อันนี้เป็นเรื่องอะไรครับ ชมรมฮักตัวเมือง ตัวเมืองคือภาษาเมืองฮะ Bad Education อันนี้อยู่ใน ซีรีส์ของ เอช บี ไม่ซีรีส์ครับ เป็นหนังใน เอช บี โอ นะครับ ผมดูแวบๆเหมือนกัน แต่ว่า ดูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นหนังที่ดีมากนะฮะ สังคมแห่งการเชื่อใจวัชระ แวววุฒินันท์ ความทรงจำแด่การจากไปของนักต่อนักสู้เพื่อปกป้องสิทธิมนุษยชน อำลาสกาล่า ความบอกลาความทรงจำศูนย์กลางความทันสมัยก่อนเกิดห้างสรรพสินค้า ในไทยครับ กองกบ สำริดเรียกมโหระทึกยืมจากกลองอินเดีย ชองชาร์ครุสโซ ผ้าโพกอาร์เมเนียนความฝังใจแห่งจิตวิญญาณตะวันออก ความเงียบงันต่อการอุ้มหายกับความดีบริสุทธิ์ที่ไม่แปดเปื้อนการเมือง สรรหาปปชกสมตีตกชื่อพลเอกนิพัฒน์ คนละกติกานะครับ ล้วงชีวิตลูกหนัง ผู้การจอห์นนี่ นาวาเอกกัมปนาทอึ้งสูงเนิน อันนี้สติลสัมผัสหัวใจอย่าไปคิดเยอะ นี่ศิลปะวัฒนธรรม โอ้ มีหนังสือบันทึกปาปาปิโดด้วย ก่อนลาลับ อำลามนุษมนุษยนิยม จอห์นเกรย์ผู้เขียนแปลเนติวิทย์ โอ้โห เนติวิทย์แปลเลยครับเนี่ย เออ น่ามาอ่านนะ นี่ศิลปะวัฒนธรรมเล่มล่าสุดครับ สุนทรภู่ นี่เจ้าของสำนักพิมพ์ผีเสื้อนะครับเนี่ย คุณมกุฎอรฤดี เจ็ดสิบสาม ปีวินัยพันธุรัตน์ผมโชคดีได้ทำทุกอย่างที่รักนะครับอายุ เจ็ดสิบสาม ปีแล้ว นี่วง The Hot อ่าเขาเรียกอะไรนะ Impossible นะครับวง Impossible เข้าใจว่าเป็นศิลปินแห่งชาติด้วยนะใช่ ศิลปินแห่งชาตินะครับเป็นศิษย์รักของครูพยงมุกดาพันธ์ร้องเพลงแต่อายุสิบสี่ เป็นนักร้องในเพลงในหลายยุค นะครับมีเพื่อนร่วมวงอย่าง Impossible เต๋อเรวัตพุทธินันท์ต้อยเศรษฐาศิราชายานะครับ ละครจักรจักรวงวงหลังโควิด สิบเก้า ลำโพงทีวีที่น่าสนใจ ทำไมต้องด่าดารานะครับอันนี้คุณปูไปยานะครับกรณีคุณเซฟคุณวันเฉลิมนะฮะ อารูมฟูแห่งบลูบิ๊กบิ๊กแบนบลูเก่าอย่างลำลำ Last Day of American Crime ดินแดงเสรีภาพนะครับ ทวีป ที่สูญหายแล้วจะปลูกดอกไม้สีชมพู คิดต่างเห็นต่างจะเป็นภัยนะครับอันนี้ฝูง นะเก้าสิบสามเหยี่ยวดำ ผักบุ้งสมุนไพรใกล้ตัวนะครับ อันนี้บทบาทของสกล วรรณพงศ์ อดีตผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยฮะ ปัญหาเหยียดผิวเรื่องใหญ่ของโลกที่กีฬามองข้ามนะครับ Membership Fitness ครับมีแล้วใช้ได้หรือเปล่านะครับ เปิดโฉมบชไซเบอร์แน่ ปราบอาชญากรรมโซเชียล fake news ผบชคนแรกนี่ครับ Anti Fake News เขาก็มีเขาเรียกไงมันมีหน่วยงานเยอะนะพวกนี้ฮะ อันนี้ก็จะทำอะไรครับ เดี๋ยวดูสิ จะรับผิดชอบตั้งแต่แชร์ออนไลน์คดีหลอกลวงตัดต่อภาพ นะครับโอ้โหมีกรอบกำลังพล สองพัน ตำแหน่ง อันนี้ผมว่าต้องใช้คนที่จบเทคโนโลยีเยอะๆเลยนะฮะเนี่ย นาทีจับน้องกิติวุฒโธฮุบ ที่ส่ง สามจุดแปด แสนล้าน จับน้องกิติวุฒโธครับ อันนี้ก้าวย่างของบิ๊กป้อมจีนฮ่องกงและโลก กระเป๋าของมาดาม อันนี้ภรรยานาจิกบราซัสนะครับ ประวัติศาสตร์ความรุนแรงของตำรวจสหรัฐกับผิวสี ไทยเวียดนามกับกำไรจากโควิด คิมยอจองกับบท Policy Maker นะครับ จอร์จฟลอยด์ยักษ์ใหญ่ใจดีสัญญาการต่อสู้เหยียดผิว เราต่างเป็นเพื่อนร่วมรุ่น Generation Lockdown นะครับ นี่คุณสุทธิชัยกาแฟดำเขียน สุญญเซนวิถีแห่งอำนาจ น่าอ่านมากนะครับ โอเคครับ แฟนรายการครับ ทั้งหมดก็ หนึ่งร้อยแปด หน้า ผมถือโอกาสรีวิวให้แฟนรายการได้ ชมกันเลยนะครับ ก็ที่เปิดให้ชมเพราะว่า เพราะว่าผม ถ้าเกิดไม่อ่านเงี้ยผมก็จะไม่ได้อ่านเลย พออ่านปุ๊บก็ถือโอกาสรีวิวเลย อย่างเล่มที่แล้วผมไม่ได้อ่านให้แฟนรายการ เพราะว่ามันมีภารกิจแล้วก็ไม่ได้ย้อนกลับมาอ่านนะครับ ก็ถือโอกาสอ่านรีวิวให้ฟังแฟนรายการท่านใดที่ชอบนะครับ ก็ไปซื้ออ่าน เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า ในเนื้อหาสาระของมติชนเนี่ย น่าอ่านมาก คือ ผม ผมอ่านรีวิวเสร็จผมก็ต้องไปค่อยๆเก็บรายละเอียดทีหลังนะครับ แฟนรายการสามารถซื้อที่แผงหนังสือได้ หรือจะ ซื้ออ่านแบบผมนี่ก็ได้ครับ อุกบี มันมีหลายแอปนะ แอปเม็บ หรือว่าจะสั่งซื้อแบบมติชนให้ส่งที่บ้านเลยก็ได้นะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ และขอบคุณ มติชนสุดสัปดาห์ด้วยครับ ผมชีพธรรม คำวิเศษณ์ สวัสดีครับ